รูปหล่อพระเจ้าแสนแซ่ รุ่น 1 เนื้อเงิน หล่อช่อโบราณ อำเภอขุนตาล จังหวัดเชียงราย รูปหล่อโบราณพระเจ้าแสนแซ่ เนื้อเงินขึ้นถม พระหล่อมาได้สวยมาก แท้ดูง่าย เนื้อเงินหล่อช่อแบบหล่อโบราณแบบนี้หายากค่ะ พระเจ้าแสนแซ่เป็นพระคู่บ้านคู่เมือง เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดเชียงราย เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เก่าแก่ที่สุดในอำเภอขุนตาล ตามตำนานกล่าวไว้ว่า สร้างขึ้นเพื่อประดิษฐานจตุรมุขขององค์พระธาตุแท่นคำ มีช่วงหนึ่งได้เกิดข้าวยากหมากแพง ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาล ชาวบ้านได้มาอธิษฐานขอพรพระเจ้าแสนแซ่ ไม่นานฝนฟ้าก็ตกต้องตามฤดูกาล บ้านเมืองอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข หลังจากนั้นก็ได้มีการอัญเชิญองค์พระเจ้าแสนแซ่ออกขบวนแห่ทุกปี เพื่อให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล ข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์ รูปหล่อพระเจ้าแสนแซ่องค์นี้รุ่น 1 มีเลข 1 ที่ฐานด้านหน้า พระหล่อในตัว เนื้อเงินเก่ามาก ขึ้นถมแบบฉบับพระเก่าโบราณ พระสวยเนื้อหาจัดจ้าน เนื้อเงินสุกนิ่มตา สไตล์เนื้อเงินเก่าขึ้นถม พระเจ้าแสนแซ่เป็นที่นับถือศรัทธาของชาวล้านนาและชาวไทยมาอย่างยาวนาน เพราะช่วยให้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโชคลาภ มีอำนาจวาสนาบารมี เป็นเมตตาดีมาก และช่วยคุ้มครองป้องกันภัยได้อย่างดี สนใจทักมาสอบถามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ